วันนี้ผมจะมาเล่น map map เก้าอี้ดนตรีนะครับ ตอนนี้เขาเล่นอยู่ เมื่อไหร่เขาจะเล่นเสร็จ รอนานแล้ว ใครจะเป็นที่หนึ่ง ใคร ใครจะได้เป็นที่หนึ่ง ใคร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 อะ จริงๆเอาเดี๋ยวก็เหลือแค่คนเดียวนี้อ่ะ อ้าวเหลือสองคน ดูสิ อุ๊ยคนนี้ได้เปรียบ คนนี้ได้เปรียบ โอ้โห เต็งสิ โอ้โหผมได้ กล้า ขอเก้าอี้ดนตรีแบบนี้ นะ นี่เก้าอี้ไหน อย่าลงกับเพลงอย่าลงกับเพลงถ้างั้นเราก็แพ้นี่ เอาเก้าอี้ตรงนั้นยังเหลืออยู่ เอาลงซิ ตอนนี้ผมได้อยู่ตอนนี้อืม ไป อารมณ์กับเพลง ไหลในเพลง ใครจะได้เป็น จะได้เป็นที่หนึ่ง ดูซิ ใครจะได้เป็น อุ้ยอุ้ย ตอนนี้หยุดตอนนี้หยุดตอนนี้หยุดตอนนี้อ๋ออย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด โอ้ อืม หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่ห้าหกเหลือหกคนแล้ว ตอนนี้ หายไปผมเลย ห้าคนแล้ว แล้ว อยู่ตอนนี้ อยู่ตอนนี้โอ้อยู่ที่ดู อ๋อเอาเอาจับคุณ เอาเฮ้ย กูฟูเมตาสัตว์ด้วย แต่ต้องจำใจดูรอบๆ เออ หาได้เยอะเลยอะสิ กว่าลูกปุ่งอะไรอะ เดี๋ยวคงแป๊บ เอา อืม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  อ ซูมต่อ อุ้ย ขอเก้าอี้ขอเก้าอี้ ขอเก้าอี้ โอ้ย ขอเก้าอี้ โอ้ย อุ้ยสองโลก อุ้ย เก้าอี้เก้าอี้ โอ้ย ตื่นเต้นใครจะชนะใครจะชนะ ใครจะชนะกันใครจะชนะ ใครจะชนะ ใครจะชนะ ใครจะชนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย กลับมา อุ้ย เหลือหนึ่งคนด้วย เหลือหนึ่งคนซะด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ทำไม ผมได้เท่าไหร่เนี่ย ก็พัก หยุด หยุดเลยหยุดเลย แน่ หยุดเลย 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 อืมมาหยุดกลางงานซะด้วย ยังอยู่เหรอ เพิ่มสปีดได้ไหมเนี่ยกดชิป อืม อืมครับ ทำแล้วครับ มันแล้วนะสิเริ่มมันแล้ว ก็มันแล้วนะสิ หยุดเลย ได้เปรียบ นะฮะ เนี่ยเลย อืมไอ้ผู้หญิงที่เพิ่งได้รางวัลเมื่อกี้ยังอยู่โอ้ย ผมขอเอาตัวนี้ เกือบไม่ทัน ต้องเอาชนะให้ได้ เหลือสามเก้าอี้แล้ว กดกดเดินหน้าไว้ตลอด ได้แล้ว ฮ่าฮ่า มันคัดออกแล้วนะสิ ผมรู้สึกผมอยู่ไกลสุดๆเย้ เย้ ผมชนะ <laughs> ผมจะไม่ทิ้งโอกาสนี้ไปเด็ดขาด ว้าว ไอ้ชิ ผมขอเนี้ย อันนี้ดูยากดี อุ้ยทำไมมีหนึ่งเก้าอี้ ต้องคิด ก่อนจะ <laughs> ผมนี่มันเก่งจริงๆ เอา หึ โอ้ย โอ้โห หยุดเลย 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 หยุดเลยหยุดเลยใกล้ขนาดนี้หยุดเลย หยุด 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 เก้าอี้เยอะขนาดนี้น่าจะพอสำหรับทุกคน อืมวันการยกเคิร์ฟจะสะดุดเลย วันการยกครับ การยกครับเป็นวันเงินนะ เขียวอืม สีชมพู สีเลย สีเลย สีฟ้า ไกลมากครับ ถ้าจบตา นี้ผม ก็จบ ก็จบตอนนี้คลิปนี้ก็จบแล้ว สีฟ้า เอา ผมเก่งอะ สีอะไรอะ เอาสีส้มใช่ไหม สีส้ม สีส้ม คุณไม้เหลือ สี่คนแล้ว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังอยู่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าไม่อยู่แล้ว สีฟ้าอยู่ใกล้ สีอะไรสักอย่างเนี่ย สีฟ้า สีแดงซะด้วย อุ้ย อ่าก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเกมเก้าอี้ดนตรีในเกม Roblox นะครับ